เบื้องเตาท่านมือที่สองอ่าโจทย์เมื่อวานนี้ตอนสวยเนาะแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็เทวาไกล้แล้วเบื้องอ่าเห็นเตานี้ยุบลงหลายเติบขนาดเตาก็กว้างสามเออกว้างเมตรสี่สิบยาวสามเมตรอ่าอันนี้ก็เฮ็ดลักษณะคือเตาซิ่งเดี๋ยวนี้ลีลีล,ล,ลีหน้าเตาแลนะ้วเนาะ เอาเหลือซ้ำนี้ลุมเข้านะอะไรมันขวนอ,อ่อนเราใช้สังกนะสีเนาะเทอน้ำส้มคนไหมก็ได้หลายเติบอยู่เด็กมือเครื่องมือกับนึ่งคืนเนาะน้ำส้มคนไหมในตัวนี้แล้วก็ตุกน้อยนี่แล้วก็ตุกใหญ่นี่เนาะก็เทว่าได้หลายลิตรเติบอยู่แล้วก็สองตุกสองตุกนี่ก็ประมาณอา่หกล,ลิตรบ่ตุกสามลิตรบ่อันนี้เนาะ แต่ถือว่าได้ลายอยู่เาต้องมีไมามาวันนี้ก็มาคนฟืนมาไว้ฟืนนี่แหละที่ตัดไว้เนาะมีไม้เขื่อนไม้มัดพวกไม้อยังไม้แบบไฟลวกไฟตายเป็นดิบแท้กกรแม่นนะแห้งกรบเบนกระเบนเขื่อนไม้มานเออเขมีไม้แต้ไม้สะฟางไม้เปื่อย ไม่รวมๆหลายๆอันเนาะแต่ว่ามึางเบกนี่เปื้อนเนะาะทั้งเปื้อนทั้งอะไรละ่ะแล้วก็เลยประยุกต์เครื่องขนมาแบบนี้โดยนำใช้เครื่องขนุนลูกสาวว่าโอ้เปื้อนก็แบรก,ก็เลยประยุกต์ให้มาหนี้เนุ่ยยานเปื้อนแล้วแบบนี้น เดเพื่อนกำลังเก็บขึ้นนั่นเดี๋ยวใส่ล้อปูนี่ละเอาออกยกเงินมันออกจงไว้แต่นี้ก็ยกอืมอืขนางไมใส่นอยนึงเพื่อบให้ตีมันดาดสบายแล้วบนี้นะบได้แบกแล้วบนี้สุกไปได้สบาย phun này nói cái hết đấy một đấy bẹc là bọn này tôi nhúc mày thon nhây cái lon thon nói cái lon là bọn này mà tẹo nhỏ sẽ lo đấy cái chi phí nhau sẽ để tắt tắt ốp tắt thằng mình săn thằng mình lo đấy một đấy bẹc là bọn này Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ เห็ดไหมเพื่อบอให้ได้แบกอบอกให้มันเปื้อนบม่เจ็บบ้างแบ่งวานี่ก็เปื้อนเป็นป่ะเนี่แบงมันเปื้อน,นไม้ได,ดำไม้กลางสวนเดียจุดสวนดำเป็นป่ะสบายแล้ยในฝนขนไม้ดิผมตอนบางง่ายกับขนร้อนนี่โอ้สำนีกนี้ ลูกสาวแบกบร่ร้อนสักนี่แต่ว่าใส่โลมาได้สบายสนี่เห็นเมื่อกี้เพิ่นเก็บขึ้นโลกอะใส่สองท่อนสามท่อนอ่ะกินจบท่านี้เนาะ